คุณผู้ชมครับวันนี้ DigiLife Talk ครับพูดถึงเรื่องของอุตสาหกรรมเพลงครับตอนนี้เนี่ยพฤติกรรมของการฟังเพลงของเราเนี่ยต้องยอมรับว่าเปลี่ยนไปมากนะครับจากเดิมที่เราฟังผ่านเทปคาสเซ็ตนะครับมีการฟังผ่าน Walkman นะครับฟังผ่าน CD จนมาถึงยุคของ iPod ตอนนี้ทุกคนพกสมาร์ทโฟนพกแท็บเล็ตกันหมดแล้วนะครับเปลี่ยนไปยังไงนะครับวันนี้เราคุยกับคุณปกรณ์ พรรณเชษฐ์นะครับผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายการตลาด dtac ครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อยากให้คุณปกรณ์เล่านิดนึงครับว่ามันเปลี่ยนไปยังไงครับพฤติกรรมผู้บริโภคการฟังเพลงตอนนี้ครับ
ครับผม เราคงเห็นได้นะครับว่าในอดีตเนี่ยครับการฟังเพลงเนี่ยส่วนใหญ่เป็นซีดีนะเป็นเทปคาสเซ็ตรุ่นผมเนี่ยเป็นเทปคาสเซ็ตเลย
ครับ ฮะ
นะฮะต้องกรอเอา <laughs> ยังจำได้นะเป็น
ฮะ
Walkman เป็นอะไรนะครับแล้วก็เป็นเริ่มเป็นซีดีขึ้นมานะครับเป็นซีดีแล้วเพลงก็จะชัดขึ้นนะฮะ
ครับ
แล้วก็คนก็เริ่มบริโภคมามากขึ้นเป็น MP3 นะครับพอ MP3 เนี่ย วงการเพลงที่เคยรุ่งเรืองก็เริ่มอยู่ในยุคถดถอย นะครับเพราะว่ามันขายไม่ได้แล้วมันโดนก๊อปปี้กันเยอะนะครับทีนี้พอคนฟัง
ฮะ อืม
MP3 แล้วตอนนี้มาถึงสมาร์ทโฟนเนี่ยนะครับ
ครับ
คนส่วนใหญ่ก็ฟัง MP3 ผ่านสมาร์ทโฟน นะครับ
อืม
แล้วก็สมาร์ทโฟนเนี่ยเป็นอุปกรณ์ตัวเดียวที่เราสามารถใช้ได้ทุกอย่าง
ครับ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าคนเนี่ยก็ฟังเพลงเยอะขึ้น
ฮะ
นะครับเพลงก็มีหลากหลายมากขึ้นเพลงออกมาเร็วเพลงออกมาไว ฟังกัน 2-3 ครั้งเริ่มเบื่อแล้วนะก็อยู่ในสมาร์ทโฟนนี่แหละนะครับแล้วการค้นหาก็ไม่ได้ยากแต่ว่ามีความลำบากพอสมควรต้องไปเข้าเว็บไซต์ไปดาวน์โหลดมาเพื่ออะไรอย่างนี้มานะครับ
ฮะ ครับ ฮะ หมายความว่าตอนนี้หลายๆคนก็คือยังใช้ระบบไฟล์ MP3 อยู่นั่นแหละ
ใช่ครับ
MP3 ที่ถ้าเกิดคุณผู้ชมคุ้นเคยอาจจะมียุคหนึ่งที่เราฟังผ่าน
ฮะ
Winamp
ใช่ใช่
ฟังผ่าน iTunes
ใช่ครับ
นะครับทุกวันนี้เราก็ยังต้อง Copy ไฟล์คือผมต้องมีไฟล์เพลง
ใช่
MP3 อยู่ในเครื่อง
ครับ
Copy ไม่ว่าจะเป็นการ
ฮะ
sync หรือว่าการโยนเข้าไปอยู่ในเครื่องสมาร์ทโฟนก็ตาม
ครับ ครับผมฮะ
ตอนนี้มันเปลี่ยนไปจากนี้แล้วป่ะ
ใช่ฮะเพราะว่าวิธีที่ผ่านมาเนี่ยมันอาจจะไม่ดีอย่างหนึ่งเพราะว่า
ครับ
มันเป็นส่วนใหญ่จะไม่ได้มีลิขสิทธิ์
อืมครับ
ใช่ไหมครับเพราะผมว่าคนส่วนใหญ่เนี่ย การซื้อของที่มีลิขสิทธิ์เนี่ยมันหายากกว่า
ฮะ
เราก็เลยมองว่ามันน่าจะมีการวิธีการฟังเพลงแบบใหม่ที่มันง่ายขึ้น
ครับ
นะครับ อันที่หนึ่งง่ายขึ้นอันที่สองถูกกฎหมาย
ครับ
นะครับอันที่สามค่าใช้จ่ายไม่แพง
ฮะ
อันที่สี่คือง่ายมากในการค้นหา
ครับ
นะฮะเราก็เลยมีระบบใหม่ขึ้นมานะฮะเป็นการฟังเพลงผ่านสตรีมมิ่ง
อืม
นะครับก็ผมว่าทุกคนที่ใช้สมาร์ทโฟนเนี่ยส่วนใหญ่ใช้แอปพลิเคชันอยู่แล้ว
ครับ
นะครับสตรีมมิ่งก็เป็นแอปพลิเคชันประเภทหนึ่งนะฮะพอกดเข้าไปปุ๊บสามารถเลือกฟังเพลงได้นะครับเลือกเพลงเลือกฟังที่เราอยากจะฟังนะฮะทำ
ฮะ
playlist ได้ทำนู่นทำนี่ได้นะฮะเราก็เลยออกบริการใหม่หนึ่งชื่อว่า
ครับ
dtac Deezer
ครับ
เป็นบริการจากฝรั่งเศส
ครับ
นะครับเรานำเข้ามานะฮะแล้วก็เนื่องจากเขาเป็นบริการจากฝรั่งเศสเนี่ยเขามีเพลงจากทั่วโลกนะครับทั้งหมด18ล้านกว่าเพลง
หมายความว่าตอนนี้เราไม่ต้องซื้อเพลง
ครับไม่ต้องซื้อเพลง
ไม่ต้องไปหาซื้อว่าอัลบั้มนี้ขายที่ไหนยังไง
นะฮะ ไม่ต้อง
คือหมายความว่าเราโหลดแอปพลิเคชัน
ครับ
Deezer
ครับ
ปุ๊บอยากฟังเพลงอะไร
ครับ
search เข้าไปเลยใส่ชื่อเพลงเข้าไปก็จะเจอเพราะว่า
ครับผม ใช่ฮะ ใช่ฮะ
เห็นมีเพลงอยู่
ครับ
18 ล้านเพลง
มี 18ล้านเพลงฮะใส่ชื่อเพลงใส่ชื่อศิลปินหรือใส่ชื่ออัลบั้ม
ครับ
นะครับเพลงฝรั่งนี้ค่อนข้างง่ายนะเพลงไทยอาจจะยากนิดนึงเพราะว่ากำลังอยู่ในช่วงเริ่มแรกนะเพราะฉะนั้นการใส่ชื่ออาจจะ
ครับ การสะกดการอะไร
สะกดอาจจะไม่ค่อยถูกต้องนักนะครับ
ครับ ตอนที่ฟังเนี่ยต้องต่ออินเทอร์เน็ตไว้ตลอดเวลาไหมฮะ
ครับในครั้งแรกที่ฟังนะฮะเราก็ต้องต่ออินเทอร์เน็ตเพราะว่าต้องดูดเพลงลงมานะครับทีนี้ถ้าเกิดว่าผมชอบเพลงนี้มากๆนะแทนที่ผมต้องฟังผ่านอินเทอร์เน็ตทุกครั้งนะครับผมอาจจะอยากฟังตอนผมขับรถอยู่หรือฟังอยู่แบบระหว่างเดินทาง
ครับ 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 ฮะ
นะฮะไม่อยากเปิดอินเทอร์เน็ตนะครับผมสามารถเก็บเพลงไว้ในเครื่องได้
ครับ
นะฮะเป็นการชั่วคราวนะตราบใดที่ผมเป็นสมาชิก
อืม
Deezer อยู่นี้นะครับผมก็สามารถฟังเพลงนี้ได้ตลอด
ครับ ครับ
นะเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องเปิดอินเทอร์เน็ตนะก็สามารถฟังได้
ทีนี้เราบอกว่าเราไม่ต้องซื้อเพลงทีนี้
ครับ
เวลาลูกค้าฟังเพลงเนี่ยจ่ายเงินยังไงฮะ
ฮะ ครับdtac เนี่ยนะครับมองว่าการให้บริการ Deezer เนี่ยถือเป็นบริการเพิ่มเติมให้กับลูกค้านะฮะถูกที่สุดเลยเนี่ย89
ฮะ
บาทนะฮะซื้อจ่าย
ครับ
89 บาทนะครับได้ SMS 89 ครั้งก็เหมือนกับได้ฟรีแล้วนะฮะและแถม
ครับ ครับ
Deezer ไปด้วยนะฮะ
ฮะ
จะเหมาะกับลูกค้าที่มี Data Package อยู่แล้ว สามารถดาวน์โหลดแล้วก็สามารถฟังได้เลยนะครับ
กี่รอบก็ได้
กี่รอบก็ได้ฮะนอกจาก 89 บาทเราก็มีแพ็กเกจที่เป็นสมาร์ทโฟน
ครับ
นะฮะแพ็กเกจที่เป็น Data นะฮะลูกค้าบางคนเคยเราเนี่ยขายแพ็กเกจ Data อยู่ที่ 399 บาท
ฮะ
นะครับใช้ความเร็วสูงสุดได้1กิก
ครับ
นะฮะถ้าเกิดว่าอยากได้ Deezer ด้วยเนี่ยเพิ่มเป็น 449 นะครับใช้ความเร็วสูงสุดได้
ฮะ
1.2 กิกก็คือว่าได้ข้อมูลเพิ่ม
ฮะ
200 เมกะไบต์
ครับ
นะครับแล้วก็ได้ใช้ Deezer ฟรีด้วย
อืมครับ
นะฮะพอใช้แล้วเนี่ยนะครับทุกครั้งที่เราฟังเนี่ยนะฮะระบบจะเก็บข้อมูลไว้ว่าผมฟังเพลงนี้กี่ครั้งแล้ว
ครับ
นะฮะพอสิ้นเดือนก็จะแบ่งรายได้อันนี้ให้กับศิลปิน
อืมก็คือหมายความว่าการฟังเพลงผ่าน Deezer เนี่ย
ครับ
ศิลปินได้รายได้ด้วย
ใช่ฮะเราทำเนี่ยต้องถูกกฎหมายนะครับเพราะฉะนั้นเพลงที่จะฟังเนี่ยต้องฟังอย่างถูกกฎหมายนะครับ
ฮะ ครับ
รายได้จะกลับไปที่วงการเพลงนะ
ฮะ
รายได้จะกลับไปที่ศิลปินรายได้กลับที่ค่ายนะค่ายกับศิลปินกับวงการเพลงจะได้มีเงินขึ้นมาเพื่อจะสร้างสรรค์เพลงดีๆต่อๆไปให้เราฟัง
การฟังผ่าน Deezer อย่างนี้
ครับ
ถึงเราจะจ่ายเป็นรายเดือนให้ dtac
ใช่ฮะ ครับ
แต่ว่าศิลปินได้เงิน
ใช่ครับฮะ
ได้ยังไงครับตรงนี้
ครับผมยกตัวอย่างง่ายๆว่าสมมตินะครับรายได้ที่เราได้มาเนี่ยนะฮะก็จะถูกส่งไปที่ Deezer
ครับ
นะครับ Deezer ก็จะเก็บเงินไว้ทุกคนนะฮะลูกค้า dtac ทุกคนที่ใช้ Deezer เนี่ยครับเงินก็มากองกันตรงกลาง
ครับ
นะฮะแล้วเราก็มาดูว่าณเดือนนั้นๆเนี่ยนะครับ เพลงไหนถูกฟังเยอะสุด
ครับ
นะฮะสมมติว่าเพลงของนักดนตรีศิลปินคนหนึ่งเนี่ยนะฮะถูกฟังเป็นประมาณ
ครับ
30% นะฮะรายได้ทั้งหมดเนี่ย
ฮะ
30% ก็ถูกส่งให้ศิลปินคนนี้
ฮะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนจะมีรายได้เกิดจากการฟังเพลงทุกครั้งที่มีการฟังเพลงนี่นะครับศิลปินจะได้รายได้นะฮะผมมีประเด็นอย่างหนึ่งว่าผมว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยไม่ได้ตั้งใจที่จะซื้อของไม่มีลิขสิทธิ์
อืม ครับ
นะครับว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยอยากซื้อของมีลิขสิทธิ์อะเพียงแต่ว่าเขาความสะดวกสบายของเขามากกว่า
อืมครับ
นะฮะและ Deezer เนี่ยมันตอบโจทย์ความสะดวกสบาย
ฮะ
นะครับอยู่ในบนมือถือเนี่ยครับอยู่บนมือเลยอยากฟังเพลงอะไรผมสามารถฟังได้เลย
ครับ
นะครับ
ในแพ็กเกจที่บอกว่าต่อเดือนราคา 89 สมมุติ
ครับ
ฟังเท่าไหร่ก็ได้ปะ
ฟังเท่าไหร่ก็ได้เลยครับ
คือไม่ได้มี limit ว่า89 บาทนี่ฟังได้แค่10เพลงอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่ฮะไม่ฮะสามารถฟังได้ตลอด
การจ่ายลักษณะนี้เนี่ยคนที่ไปดาวน์โหลดมาฟัง
ครับ
ถือว่าเป็นเจ้าของไหมครับ
ไม่ได้เป็นเจ้าของฮะเหมือนกับว่าเป็นการเป็นสมาชิกนะฮะเป็นสมาชิกมีสิทธิ์รับฟัง
ครับ ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นตราบใดที่เป็นสมาชิกเนี่ยก็ฟังได้เรื่อยๆนะครับนะถ้าเกิดว่าเลิกเป็นสมาชิกเนี่ยเขาก็ใช้โอกาสอีกสัก10กว่าวันนะฮะเพื่อจะลองดูว่าอยากกลับเป็นสมาชิกอีกไหม
อืมฮะ ครับ
นะฮะถ้าเกิดว่าไม่จ่ายเงินเนี่ยศิลปินก็ไม่ได้รายได้
ซึ่งยกตัวอย่างก็คือมันจะโมเดลจะไม่เหมือนกับการซื้อเพลงบน iTunes
ไม่เหมือนกัน
คือถ้าเกิดซื้อเพลงบน
ครับ
iTunes เนี่ยผมซื้ออาจจะเพลงหนึ่งเพลงหนึ่งอาจจะ30 บาท
ครับ
ใช่ไหมฮะ99 99 เซนต์เนี่ย 30 บาทเนี่ยปุ๊บ
ใช่ครับ ครับ
เพลงนั้นถือว่าผมเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์แล้วผมอยากจะฟังเท่าไหร่ก็ได้เมื่อไหร่ก็ได้
ใช่ครับ ใช่ครับใช่
แต่ว่าในกรณีของ Deezer นี้ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันฮะ
ตรงที่ว่าจะต้องเป็นสมาชิก
ใช่ครับ
ช่วงระยะเวลาที่เป็นสมาชิกถึงฟังได้
ใช่ครับ
สมมุติว่าผมเป็นสมาชิกถึงสิ้นเดือนนี้เดือนหน้าผมฟังไม่ได้แล้วใช่ไหมครับ
อ่า ครับ ไม่ได้แล้วครับผม
อย่างนี้ลักษณะมันจะเป็นเหมือนกับการเช่ามากกว่า
ใช่ครับเป็นเหมือนการเช่ามากกว่าแต่จริงๆแล้วมันเป็นส่วนผสมซึ่งกันและกันมากกว่านะครับสมมติเป็นสมาชิก
ฮะ ครับ
Deezer เนี่ยผมฟังเพลงนี้นะฮะผมว่าลูกค้าทั่วๆไปถ้าเกิดฟังเพลงแล้วชอบถ้าเขาอยากซื้อนะครับเขาสามารถซื้อที่
ฮะ
iTunes ได้เลย
อืมครับ
นะด้วยระบบ Deezer เนี่ยก็จะมีลิงก์กับ iTunes กดปุ่มสามารถเข้าไปที่เพลงนั้นกดปุ่มซื้อก็วิ่งไปดาวน์โหลดที่
อืม ครับ
iTunes มาให้
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าลูกค้าชอบก็สามารถซื้อได้นะฮะแต่ก็เป็นสิทธิประโยชน์ของลูกค้าเหมือนกันถ้าเกิดว่าฟังเพลงนี้แล้วไม่ชอบนะครับธรรมดาเนี่ยไป
อืม อืมครับ
iTunes เอ๊ะอยากชอบซื้อทั้งอัลบั้มเลยบางเพลงอาจจะไม่ชอบ
ครับ ครับ
ใช่ไหมครับแต่ว่าด้วย Deezer เนี่ยฟังได้เลยชอบไหมชอบก็ซื้อถ้าไม่ชอบก็ไม่ซื้อ
อืมครับ
นะเพราะฉะนั้นลูกค้าก็จะมีสิทธิในการเลือกฟังได้มากขึ้น
ลูกค้าที่อยากใช้
ฮะ
ลูกค้า dtac
ครับ
ดาวน์โหลดแอป Deezer
ใช่ครับ
อยู่ใน store อยู่แล้ว
อยู่ใน Store ครับก็ถ้าเกิดว่าเป็นลูกค้า dtac นะครับดาวน์โหลดได้หมดเลยนะครับจะเป็นเครื่อง
ครับ
iPhone
ฮะ
นะฮะ Android นะครับ BlackBerry ก็สามารถดาวน์โหลดได้
อืมครับ
นะฮะ พอดาวน์โหลดเสร็จนี่นะครับอยากเป็นสมาชิกถ้าเกิดว่ายังไม่อยากจ่ายเงินเนี่ยมีให้ทดลอง15วัน
ฟรี
ของฟรีนะครับถ้าเกิดอยากจ่ายเงินเมื่อไหร่เนี่ยก็โทรไปที่1678 นะครับเขาก็จะทำการสมัครให้นะฮะ
ครับ อืมครับ ครับ
เราก็จะมีให้เลือกหลากหลายแพ็กเกจเหมือนกันสำหรับลูกค้าแต่ละประเภท
ครับ
นะฮะสมมติผมเป็นลูกค้าสมาร์ทโฟนที่มีแพ็กเกจสมาร์ทโฟนครบแล้วมี voice มีค่าโทรมีค่า
ครับ
Data
ฮะ
มีทุกอย่างแล้วผมก็สมัคร89บาทนะครับเพื่อจะรับฟังเพลงอย่างเดียว
ครับ
นะฮะสมมติผมเป็นลูกค้าทั่วๆไปบอกเอ๊ะผมไปซื้อ Data เพิ่มนะผมมีแต่
ฮะ
voice อย่างเดียวนะผมก็ซื้อ Data เพิ่มนะครับ449บาทก็ได้ใช้ Data Unlimited ด้วยแล้วก็บวกกับ
อืม
Deezer ด้วย
อืมครับถ้าไม่ใช่ลูกค้า
นะครับ
dtac
ถ้าไม่ใช่ลูกค้า dtac ก็มาสมัครนะฮะเราก็มีแพ็กเกจใหม่ๆให้เลือกเยอะแยะเลยนะครับที่รวม Deezer ไปด้วย
ครับ ก็คือของ Deezer อืม
นะครับ
ครับผม
ครับ
นี่ก็เป็นรูปแบบการฟังเพลงเรียกว่ารูปแบบใหม่เลย
ครับ
นะครับยังถือว่าใหม่ใหม่ในบ้านเรามาก
ผมว่าใหม่ในบ้านเราใหม่ในเอเชียด้วยนะครับ
ๆครับ
เราเป็นเจ้าแรกในเอเชียที่ทำอย่างนี้
อืมที่เอาระบบนี้เข้ามา
นะครับที่เอาระบบนี้เข้ามานะครับ
ครับผมคุณผู้ชมที่สนใจครับก็อย่าลืมนะครับเข้าไปดาวน์โหลด Deezer แล้วก็มาลองใช้ดูทดลองใช้ฟรีด้วย15วัน
ได้ครับ
นะครับก็ลองดูถ้าเกิดถูกใจก็น่าจะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งครับที่เอาไปใช้ในการฟังเพลงในชีวิตประจำวันได้นะครับวันนี้ขอบคุณคุณปกรณ์มากครับ
ครับสวัสดีครับ